หลวงตากับผีสีกา ณ วัดเล็กๆ ริมคลองในหมู่บ้านเงียบสงบ มีพระเฒ่ารูปหนึ่งชื่อว่า หลวงตาชื่น ขึ้นชื่อว่าเคร่งครัด ใครในหมู่บ้านก็ต้องกราบ ต้องเกรง เทศทุกวันเรื่องศีลห้า ศีลแปด พรหมจรรย์ ว่าเป็นทางแห่งนิพพาน แต่ทุกคืนมีคนเห็นหญิงสาวในผ้าถุงลายดอก เดินเข้ากุฏิหลวงตา ใครถามก็มีคำตอบว่า หลวงตาเมตตา เขามาขอบุญ สีกาคนนี้เป็นญาติห่างๆ แต่ไม่มีใครเคยเห็นหน้าเธอในเวลากลางวัน และไม่เคยมีใครเห็นเธอเดินออกจากวัดเลย วันหนึ่ง เด็กวัดชื่อโหน่ง ตื่นมาตอนตี 2ได้ยินเสียงร้องไห้เบาๆ ไกลกุฏิหลวงตา หลวงตา บาปของฉัน ท่านจำได้ไหม เสียงนั้นโหยหวน เย็นเยียบ โหน่งส่องไฟฉายไป แต่กลับเห็นเพียงเงาของผู้หญิงผมยาว ปรากฏครึ่งตัวบนหลังคากุฏิ พร้อมเสียงกระซิบว่า ศีลห้าสำหรับชาวบ้าน แต่หลวงตาไม่ต้องรักษาหรือ รุ่งเช้า หลวงตาชื่นซูบซีด เดินออกมาทำวัด แต่ตาลอยๆ มือสั่น เขาบอกว่า ฝันเห็นยมทูตมายืนอยู่ที่ปลายเตียง พร้อมหญิงสาวที่เขาจำได้ดี เมื่อเด็กวัดค้นใต้ถุนกุฏิกลับเจอโถอัฐิซ่อนอยู่ในไหใบเก่า พร้อมจดหมายเขียนด้วยลายมือผู้หญิงว่า หากคืนนี้ฉันตาย ขอให้ท่านช่วยสวดส่งฉันด้วย แต่หากท่านปิดปากฉันอีก ฉันจะกลับมาสวดให้ท่าน จนกว่าจะหมดบุญ เรื่องนี้ไม่ใช่แค่เรื่องผีหญิงสาว แต่สะท้อนการใช้อำนาจของศาสนาในทางที่ผิด การเทศนาเรื่องศีลธรรมจากคนที่ละเมิดศีลในเงามืด และศรัทธาที่คนเชื่อ เพราะกลัวผ้า ไม่ใช่เพราะเชื่อในธรรม ความกลัวนรกนั้นไม่ได้ทำให้คนดี แต่บางทีความกลัวจะถูกเปิดโปงต่างหากที่ทำให้คนหยุดชั่ว
ลึกกว่าความกลัวคือความจริงที่คุณไม่เคยรู้ หลอนลึก666 by Krumai